ของ Xeno กันนะครับ ตอนนี้นะครับเขาได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับ เป็น 1.7 นะ 1.75 แต่ว่าที่ใช้กันไม่ได้ก็คือ 1.7 เวอร์ชัน1.7 เฉยๆนะ แต่ว่า 1.75 ตอนนี้อัปเดตแล้วนะครับ สามารถใช้ได้แล้วนะครับ แล้วผมก็จะมาสอนใช้ด้วยนะ เดี๋ยวผมขอบอกกันนะครับว่าลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ จะอยู่ใต้ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็วิธีสอนนะครับ ในการดาวน์โหลดนะครับ จะอยู่ในใต้ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมาสอนใช้กันนะครับสำหรับคนที่ยังใช้ไม่เป็นหรือว่าเพิ่งเข้ามานะครับ กดตรงรูปโซ่ตรงนี้นะครับ จะเป็นการใช้แล้วครับ ก็คือจะเป็นการรันนะครับ แล้วก็มาเช็คตรงนี้ได้นะครับ ว่า stat ไปถึงไหนแล้ว ถ้าเป็นสีเหลืองก็คือกำลังโหลดอยู่ เป็นสีฟ้าใช้ได้ แล้วก็นี่จะเป็นสีเขียว ถ้าเป็นสีเขียวก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็สามารถรันสคริปต์ได้ปกตินะครับ โอเค ก็ลองรันดูนะครับ อันนี้จะเป็นสคริปต์ที่ผมทำไว้นานแล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่แจกนะครับ อันนี้มันนานแล้ว ก็มารันให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำคลิปล่าสุดไปสคริปต์มันก็ค้างไว้เฉยๆมาดูอย่างอื่นกันดีกว่า ผมจะมาสอนเซฟสคริปต์กันนะครับปึ๊บ เอามากดตรงนี้กันนะครับ แผ่นตรงนี้ใช่ไหม ให้เรามากดตรงนี้นะครับ Open นะครับ Open Folder นะครับ แล้วมากด Ctrl C Ctrl V นะครับ วางเลยครับ ตั้งชื่อปึ๊บผมตั้งเหลี่ยม แล้วก็สคริปต์นะครับ จะเป็นสคริปต์อะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้นะครับสำหรับคนที่มี VS Code หรือว่าแบบธรรมดา ผมไม่รู้ว่าทำได้ป่ะนะครับ แต่ว่า VS Code ทำได้แน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะใหม่นะครับ มันก็จะเซฟสคริปต์ให้แล้วนะครับ เราสามารถกดได้เลย ก็คือ Open นะครับ สคริปต์ก็จะมาในแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอน Auto Execute กันต่อนะครับ โอเค Auto Execute นะครับ ให้เรากดมาตรงที่โฟลเดอร์ของเราก่อนนะครับ แล้วก็มาหาคำว่า Auto Extract นะครับ ให้เราสร้างไฟล์ขึ้นมา แล้วก็ใส่สคริปต์เข้าไปได้เลยครับ แค่นี้ก็จะเป็นการ execute อัตโนมัติแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขารันทันหรือเปล่านะ แบบยังไงเดี๋ยวแบบการ extract มันทันหรือเปล่า เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันยังช้าไป สคริปต์อาจจะรันก่อนก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองไปใช้กันดู เพราะว่าหลาย ๆ ตัวรันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น Auto Extract นะครับ ที่เป็น setting ที่ผมให้ดูไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแจกแค่นี้ครับ เจอ